สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บนถนนเส้นทางสอเสือพอพาน 3024 นะครับ ถ้าตรงไปทางด้านนี้นะครับ 15 กิโลเมตรก็จะถึงตัวอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ช่วงบริเวณนี้จะมี ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าถนน ตลอดแนวนะครับ ไปจนถึงบริเวณที่ผมจะไปทำการ ขายที่ดินนะครับ ที่จะพาท่านผู้ชมไปดูที่ดินในวันนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นทางแยกที่ตรงนี้จะตรงไปก็จะไปออกถนนเส้นทาง ดอนเจดีย์สระกระโจมนะครับ เป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ออกไปตรงนี้แล้วเลี้ยวขวานิดนึงก็จะถึงตลาดสระกระโจมนะครับ แต่ถ้าไปตามเส้นทางตรงนี้ก็ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงตลาดสระกระโจมเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็มีโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านสระหลวงนะครับ แต่ว่าที่ดินเนี่ยจะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 100 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นถนนที่มี ช่วงบริเวณตรงนี้นะครับ จนถึงบริเวณหน้าที่ดินก็จะเป็นถนนที่มี ไฟฟ้าบนถนนไปตลอดนะครับ ไปจนถึงบริเวณหน้าที่ดินนะครับ ก็จะเป็นแสงส่องสว่าง ไปจนถึงหน้าที่ดินเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปดู ฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะครับ พาไปดูฝั่งตรงข้ามนิดนึง ก็จะมีนะครับศูนย์ การเรียนรู้นะครับ ทฤษฎีการเกษตรนะครับ เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวเข้าไปดูป้ายใกล้ๆนะครับ ก็จะมีกศน.นะครับ แล้วก็ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ทฤษฎีเกษตรแนวใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ป้ายนิดนึงครับ ตำบลทะเลบกนะครับอำเภอดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถ้า วัดจากเส้นทาง ช่วงนี้นะครับ ไปจะถึงจังหวัดสุพรรณบุรีก็ประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ จากสุพรรณบุรีเข้ากรุงเทพก็ ไม่เกินอีก 100 กิโลเมตรนะครับ ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ประจำตำบลทะเลบกนะครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็มีกศน.นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงบริเวณที่ดินกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ห่างไปประมาณไม่เกินสัก100 เมตรนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับตรงหน้ากล้องตรงนี้นะครับ ก็ตรงกับแนวของเขต ที่ดินนะครับ ตรงกับแนวเขตที่ดินทางด้าน ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ หน้ากว้างนะครับ ก็จะกว้างไปตามแนวตรงนี้นะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ มองไปไกลๆนะครับ ท่านยังเห็น ตรงสี่แยกนะครับที่ผมยืนอยู่เมื่อสักครู่ตอนแรกนะครับ มี เส้นกลางถนนนะครับอยู่เป็นเสาแดงตั้งอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่ผมยืนอยู่ตอนแรกนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าถนนนะครับมาตาม แนวมาจนถึง เลยหน้าที่ดินไป นะครับเลยไปประมาณสัก อีกสัก100 เมตรนะครับก็จะสุดแนวของไฟฟ้าบนถนนนะครับก็หมายความว่า ไฟฟ้านั้นจะอยู่บน ผ่านแนวของที่ดินไปตลอดแนวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของที่ดินนะครับ ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับเขตนะครับจะอยู่ถัดจากคลองส่งน้ำเข้าไปนะครับท่านจะมองเห็นเสาสีแดงนะครับเสาสีแดงข้างหน้าหน้ากล้องนะครับตรงนั้นคือเสาหลักเขตนะครับ คลองส่งน้ำตรงนี้นะครับปีนี้น้ำค่อนข้างจะดีนะครับก็ยังมีน้ำผ่านมาทางด้านหน้าคลองอยู่นะครับเป็นคลองเล็กๆนะครับ ที่ เราสามารถทำหูช้างทำถนนเข้าไปบริเวณที่ดินแบบง่ายๆนะครับ ผมลืมบอกราคานะครับ ราคากับเนื้อที่นะครับ เนื้อที่นะครับ3ไร่3งาน23ตารางวานะครับ3ไร่3งาน23ตารางวานะครับผมขอปัดเป็นพูดคำว่า4ไร่ง่ายๆก็เลยก็ได้นะครับถ้า4ไร่เป๊ะๆมันก็ ตกอยู่ที่2ล้านบาทนะครับคือตกราคาขายอยู่จากตัวของทางเจ้าของที่ดินนะครับก็อยู่ที่ไร่ละ 500,000 บาทนะครับ แต่ว่าเนื้อที่ทั้งหมดจริงๆแล้วก็คือ3ไร่3งาน23ตารางวานะครับก็ตกประมาณสัก1,900,000 บาทประมาณนั้นนะครับ ส่วนกว้างก็บอกไปแล้วนะครับประมาณ50เมตรนะครับแล้วก็ส่วนลึกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีถนนนะครับ เดี๋ยวนะครับภาพมันขยายขึ้นไปก็เลยไม่ค่อยนิ่งนะครับ ด้านหลังก็จะมีถนนนะครับด้านหลังของที่ดินด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เราก็มาถึงข้างหลังแล้วนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ย จะเป็นแนวของไฟฟ้าประปานะครับที่ เราจะนำเข้าไปบริเวณที่ดินนะครับที่ดินที่ผมมานำเสนอขายวันนี้นะครับ ด้านหลังนี้ท่านจะมองเห็นชัดเจนว่า ที่ดินไม่ได้ต่ำเลยนะครับที่ดินนั้นเกือบจะเท่าถนนตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นหินคลุกอยู่บริเวณหน้าที่ดินเท่านั้นเองนะครับพอถึงบริเวณแยก ข้างหน้าตรงนั้นแล้วตรงสุดเสาไฟฟ้าแล้วก็จะเป็นถนนคอนกรีตเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหินคลุกเข้ามาผ่านตรงที่ดินเท่านั้นเองนะครับพอหมดสุดเขตที่ดินแล้วอีกประมาณ10กว่าเมตรนะครับก็จะถึงถนนคอนกรีตนะครับที่จะเลี้ยวขวาออกไปทางด้านโรงเรียนสระหลวงตอนแรกนะครับถนนนั้นอยู่ติดกับโรงเรียนสระหลวงเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าจากโรงเรียนสระหลวงมาถึงที่ดินเนี่ย แทบจะติดกันเลยเกือบจะติดกันเลยนะครับ ตอนแรกผมบอกไว้ว่าประมาณสัก100เมตรโดยประมาณก็แล้วกันนะครับความจริงมันก็อาจจะไม่ถึงนะครับเช่นกันกับ ด้านกว้างของที่ดินนะครับผมมามองทางด้านหลังแล้วนะครับก็อยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ40เมตรนะครับ อาจจะไม่ถึง50เมตรนะครับจาก เสาตรงนี้นะครับ ไปถึงเสาสีฟ้าตรงนู้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะสัก40เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กันนะครับต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับที่ผมไม่ได้เอาสายเมตรตลับเมตรมาวัดนะครับ เพราะว่าตลับเมตรผมก็มีอยู่แค่ประมาณสัก10เมตรนะครับ ก็เลยใช้กะกะเอาแล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมต้องการทราบพื้นที่ ความกว้างยาวจริงๆก็ค่อยเอาตลับเมตรมาวัดกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก40เมตรนะครับแล้วก็ ลึกก็ประมาณสักเกือบ100เมตรได้นะครับ 70-80 เมตรนะครับ มองไปด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ด้านของถนนนะครับด้านของถนนเส้นทางสายสอเสือพอพาน3024นะครับ ด้านข้างของที่ดินนะครับ ก็จะมีเส้นทางของน้ำนะครับ เป็นเส้นทางของน้ำ จาก คลองส่งน้ำด้านหน้านะครับ เข้ามาบริเวณที่ดินนะครับ ตรงนี้เส้นทางน้ำตรงนี้นะครับ เราก็สามารถนำน้ำมาใช้ได้นะครับ หรือว่าเราจะขยาย ตรงบริเวณที่ดินของเราตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางน้ำเพิ่มเติม ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปจะเดินไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมยืนอยู่บริเวณที่ดินเลยนะครับ3ไร่3งาน23ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงเสาตรงกลางกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ดินไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถ้านับตามมุมของเหลี่ยมแล้วก็อยู่ที่1 2 3อยู่ที่ประมาณ5เหลี่ยมนะครับเป็นประมาณ5เหลี่ยม มันจะมีหักมุมตรงเนี้ยนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าเขาหักมุมมาเพื่อที่จะ หรือว่าอาจจะเป็นแนวของการทำเกษตรสมัยก่อนนะครับ ที่มันจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมทีเดียวนะครับ ที่ดินไม่ต่ำเลยนะครับเป็นที่ดินที่ ราบเรียบนะครับแล้วก็ไม่ต่ำกว่าถนนนะครับไม่ต่ำกว่าถนนเยอะ มีน้ำนะครับแต่ว่าน้ำไม่ท่วม ตรงนี้เสานี้นะครับจะตรงกับเสาตอนแรกเลยที่ มองเห็นตรงบริเวณหน้าถนนนะครับ เนี่ยของเราจะอยู่ในล็อกที่เป็นร่องคันนาตรงนี้นะครับ คันนานี้ไปถึงคันนา ทางด้านนู้นนะครับไม่ถึงไปสุดตรงบริเวณต้นไม้ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็จะมีที่ข้างเคียงของเขานะครับแล้วก็พอสุด ตรงบริเวณที่ข้างเคียงแล้วก็จะติดกับโรงเรียนสระหลวงเลยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ที่มีต้นไม้ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ จะเป็นที่ข้างเคียงเช่นกันนะครับของเราจะอยู่ที่บริเวณ คันนาตรงนี้นะครับแล้วก็พอมาถึงเสาตรงนี้นะครับ ที่ของเราจะเข้าไป ตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นิดนึงเป็นประมาณสัก10 เมตรนะครับ ไปติดกับตรงบริเวณที่เป็นเส้นทางส่งน้ำตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะกว้างตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก40 เมตรนะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ <laughs> ผมก็วันนี้รู้สึกว่าลำดับ เรื่องราวไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ ตื้อๆมึนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็โดยประมาณโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจมาชมแวะชมพื้นที่นะครับก็โทรมานะครับ 066 056 8444 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไร่ละ 500,000 บาทนะครับเนื้อที่3ไร่3งาน23ตารางวานะครับเป็นเนื้อที่เป็นที่ดินริมถนนนะครับเส้นทางสายหลักสเสือพพาน3024นะครับ ในราคาที่ ใกล้เคียงนะครับกับถนน กับที่ดินที่ต้องเข้าซอยเข้าไปลึกๆนะครับไม่ต่างกันมากนะครับ สนใจโทรมานะครับ 060 056 8444 นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ